ว้าวว้าว ตกหนักเลยค่ะ ตกหนักเลย เขาทำร้ายเรา <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน มันมาอีกแล้ว เผือกก็มาค่ะ <laughs> มาทั้งมันทั้งเผือกเนาะ เออ พูดมั่วละ ถนนลื่นนะคะทุกคนค่ะ ขับด้วยระวังไปด้วยนะคะ มันมาเยอะมาก มาหนักมาก มาหนามากค่ะ หิมะมาหนามาก โอเคค่ะ ชมกันนะคะ ไวน์แดงก็จะขับรถไปร้านค้านะคะ ไปร้านค้ากันนะคะ นี่เลยวันนี้ สุดยอดไปเลย จัดไป สุดยอดทางพร้าว โอเค ชมกัน บ๊ายบายนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ไวน์แดงก็จะถึงร้านแล้วนะคะ มาแบบมืดมัวไปเลย หนาวๆเย็นๆค่ะทุกคนค่ะ ถึงแล้ว มาร้านค้า แบบว่าลื่นมากค่ะ ถนนลื่น มันคือเขาเขาเกตหิมะไม่ทันนะคะ มันก็จะทำให้ถนนลื่นเนาะ ขับรถก็จะลื่นนะคะ โอเค บายบายค่ะทุกคนค่ะ ฮาดา บายบาย